คือ แม่เอาไข่ขาวไป ให้เรากินไข่แดง สวัสดีค่ะ อ้อมค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่channel อ้อมรอบโลกนะคะ ตอนนี้อ้อมอยู่ที่สนามบินเถาหยวน วันนี้อ้อมไปเที่ยวไต้หวันนั่นเอง ตอนนี้อ้อมก็ได้กระเป๋าแล้ว เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็ถึงแล้ว ทะเลสาบสุริยันจันทรา ก็เมื่อกี้นะคะ ด้วยความที่เราอะ late ที่สนามบินก็เลยต้องแวะกินข้าวกันก่อน ก็เป็น อาหาร steam อะเขาบอกว่าเป็นอาหาร ประจำบ้านเขา รสชาติก็ เออ จืดๆมันๆ ก็ตามสไตล์คนจีนอะเนาะ แต่ว่าก็ก็พอกินได้แหละ ไม่ไม่ไม่ได้แบบว่าจืดเวอร์วัง หรือว่าจืดเวอร์วัง แต่เราก็กินได้ ก็เดี๋ยวเรากำลังจะไป ร่องเรือรอบทะเลสาบกันนะคะ แต่ว่าดูท่าและฝนน่าจะตก ดู ดู เห็นตรงนู้นไหม เห็นตรงนู้นไหม นะ ตรงนู้นอะ เมฆมาแล้ว ไม่มีร่มด้วย
เขาบอกให้เราเดินมาทางนี้ค่ะ
ตอนนี้ก็ แวะลงจอดที่วัดพระถังซัมจั๋งนะคะ เป็นที่เขาอัญเชิญอัฐิของพระถังซัมจั๋งจากชมพูทวีปมา ประดิษฐานอยู่ที่นี่ หลังจากที่เราสักการะพระถังซัมจั๋งด้านบนเรียบร้อยแล้วเนี่ย พอเราเดินลงมาข้างล่างเรื่อยๆ เราจะเจอร้านร้านหนึ่งที่คนต่อแถวกันเยอะมากเลยนะ ก็คือร้านขายไข่ใบชานั่นเอง เขาบอกว่าคนที่มาที่เนี่ยนะ จะต้องลองมาชิมให้ได้เลย หนึ่งฟองคนละ สิบสาม ดอลลาร์ไต้หวันนะคะ
呃，听台湾
นี่ไข่ใบชาต้องปอกก่อน ปอกเองไม่ได้ แม่ปอกให้ ร้อนมาก
若是到铁村。
这里是民谣的故乡，月琴的故乡，思乡情的故乡。
อืม
来，看觅咱的作品
อร่อยอร่อย เหมือน
得到
ต้มซีอิ๊วอ่ะ
得到文学奖之歌，来鼓励鼓励。
คือแม่เอาไข่ขาวไป ให้เรากินไข่แดง ตอนนี้ก็วาร์ปมาแล้ว วาร์ปมา Chocolate Castle เขาบอกว่าที่เนี่ย เอ่อ ช็อกโกแลตอร่อยที่สุดในไต้หวัน หรือในโลกวะ ไม่รู้อ่ะ ดูบรรยากาศกันดีกว่า นี่แมคคาเดเมีย what is this this
Yeah, this one. Yeah, orange color.
อันนี้แมคคาเดเมียอร่อยไหม
One try uh another favorite.
อืม หวานมากเลยอ่ะ อืม หวาน
Want try this one? Uh, this one also macadamia, but this one favorite is uh oolong tea.
What is it? อืม อันนี้เป็นชาอูหลง เดี๋ยว อืม มันหวานอ่ะ
Can try this one, black tea.
What What is black tea
Yeah, black tea.
อ่ากล่องสีแดง black tea
This one is uh many people like this one.
อืม มันหวานไปอ่ะ
Or you like the pineapple?
อืม no คือเดินมาแป๊บเดียว ได้มาแล้วหนึ่งถุงห้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปที่อื่นกันต่อ หลังจากที่เราไปกินช็อกโกแลตกันมาแล้ว เราก็กลับมากินกันต่อจ้า ไม่ได้กินธรรมดานะจ๊ะ บุฟเฟ่ชาบูหม่าล่าจ้า เอาให้แน่นกันไปเลย ที่เนี่ยลายอาหารเยอะมากเลยนะ แล้วคนก็เยอะมากเช่นกัน ดิฉันไม่สามารถถ่ายรูปได้ทั้งหมดได้ เพราะคนเยอะจริงๆค่ะ ได้เท่านี้ อันนี้ก็เกือบหมดแล้วนะ เยอะไหมล่ะ ร้านนี้อยู่เมืองไทจงนะคะ ไปหากันเอาเอง เพราะว่าตอนอยู่บนรถหลับค่ะ ไม่รู้อยู่ตรงไหนแล้วจ้า มาถึงก็พร้อมกิน กินแล้วก็นอน นอนแล้วก็ไปกินต่อนี่นี่จะบอกว่าที่ไต้หวันนะเขาไม่มีน้ำจิ้มเด้อ อยากกินให้ปรุงเอาเอง นี่ก็ให้ใส่ต้นหอม ใส่พริก ใส่น้ำปลา มันไม่ใช่น้ำปลา มันคือโชยุ หรือมันคืออะไรก็ไม่รู้ นั่นแหละ เค็มๆอ่ะ เออ แล้วก็ใส่อันนี้หน่อย อันนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้ มัน มันจะออกเผ็ดๆหน่อย แล้วก็ใส่ไข่ดิบจ้า ตอกเอาเฉพาะไข่แดงนะคะ แล้วก็คนๆเอาไปชิมค่ะ รสชาติออกมาก็เค็มค่ะ เท่านั้นเอง แต่ว่าก็ฟินในอีกแบบนึงนะอย่างที่อ้อมบอกค่ะ หลังจากกินเราจะกลับมานอนนะคะ คืนนี้อ้อมนอนที่ไทจงหนึ่งคืนค่ะ ในวันพรุ่งนี้เราจะเข้าไปไทเปแล้วนะคะ แต่จะไปไหนกันบ้างรอติดตามกัน อี พี หน้านะคะ คืนนี้ไปก่อน บ๊ายบาย